ท่านสามน้อย
พูดได้เลยค่ะว่าวันนี้มา
ก็ วันนี้พวกเราคปท.ศปปส.และกองทัพธรรมนะครับก็ถือว่า มาติดตามที่เคยได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2566 เวลาก็ล่วงมาเกือบ11 เดือนนะครับความคืบหน้าที่ เราร้องทุกข์กล่าวโทษให้กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์2ท่าน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบที่ปล่อยให้นักโทษทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำนะครับจนวันนี้ จะมีการพ้นโทษของคุณทักษิณชินวัตรแล้วแต่คดีที่เรามาร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ยังไม่มีความคืบหน้ารวมทั้งข้อเท็จจริงใหม่กรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อมวลชนช่อง PPTV ว่าได้ไปพบนักโทษทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 นะครับทำให้เรามีความสงสัยว่าเมื่อไปพบกันได้แสดงว่า ผู้ต้องขังทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่กล่าวอ้างไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตซึ่งเป็นข้อเท็จจริงใหม่ที่ผมคิดว่าปปช.จะรีบนำมาไต่สวนเพื่อให้เกิดความกระจ่าง นะครับวันนี้ก็เลยมา1ทั้งทวงถามติดตาม2คือข้อเท็จจริงใหม่พยานบุคคลที่ คุณเสรีพิสุทธิ์ได้พูดทางสื่อมวลชนไปนะครับ
ครับเอาเรื่องไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยววันนี้ผมรับเรื่องนะครับวันนี้ผมรับเรื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าผมจะชี้แจงกับทางแกนนำในห้องที่เป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องในคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสื่อมวลชนอยากสอบถามอะไรเดี๋ยวค่อยอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอชี้แจงกับทางแกนนำของกลุ่มที่มาก่อนนะครับว่า
สอบถามเบื้องต้นคร่าวๆก่อนได้ไหมคะว่าตั้งแต่เดือนกันยาใช่ไหมคะเดือนกันยาของปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ค่ะมีขั้นตอนกระบวนการผ่านไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
คือปัจจุบันเนี่ยพนักงานไต่สวนก็ยังทำงานอยู่นะครับมีการสอบปากคำพยานบุคคลขอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้กับทางผู้ร้องก็ทราบเป็นการส่วนตัว
ค่ะคือมีการเรียกสอบไปบ้างแล้ว
นะครับ สอบแล้วฮะสอบแล้วฮะแล้วก็คดีคืบหน้าไปเยอะแล้วครับ คืบหน้าไปเยอะมากแล้ว
เราเคยยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เมื่อตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2566 นะครับกรณีที่ ผู้ต้องขังทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยเข้าเรือนจำ ไม่ถึง1วันก็อ้างว่าป่วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามีกระบวนการของข้าราชการ ที่ร่วมกันในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์2ท่าน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ มาถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรียุติธรรมนะครับเราจึงมาร้องทุกข์กล่าวโทษให้มีการไต่สวนข้อเท็จจริง เรื่องนี้ให้กระจ่างเพราะว่าเป็นสิ่งที่สังคมเฝ้าติดตามนะครับ ผ่านมา 11 เดือนจนจะครบ 1 ปี จนผู้ต้องขังจะได้รับการพ้นโทษไปแล้ว คดียังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะครับ เราก็ติดตามสอบถามผ่านการประสานงานทางโทรศัพท์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อ้างว่า คดีอยู่ในการไต่สวนข้อเท็จจริงอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อผ่านมาจนถึงวันนี้ ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาติดตาม รวมทั้งเกิดกรณีใหม่เกิดขึ้น ข้อเท็จจริงใหม่เกิดขึ้นกรณีที่ คุณเสรีพิสุทธิ์ได้ออกมาพูดผ่านสื่อว่า ได้ไปพบคุณทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 ในขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ นั่นแสดงว่าการไปพบปะพูดคุยกันบนชั้น 14 และมีการขอร้องเรื่องของการถอนคดี แสดงว่าคุณทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในอาการวิกฤตอย่างที่สังคมเข้าใจ นะครับ เมื่อไม่อยู่ในอาการวิกฤตก็น่าจะกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงใหม่ที่ผมว่าจะนำไปสู่การ ร้องทุกข์กล่าวโทษในหลายคดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ปปช.ได้ไต่สวนเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ในส่วนของคุณเสรีพิสุทธิ์นะคะที่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่าได้ขึ้นไปพบกับ ท่านอดีตนายกทักษิณอย่างเงี้ยค่ะมันแสดงให้เห็นว่าเหมือนมีอภิสิทธิ์
ก็ คือคุณเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของ10รายชื่อที่ต้องเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรเลยนะครับ ก็คือว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ไปเยี่ยมได้อย่างไร นะครับ มีกระบวนการที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์หรือไม่ ประเด็นที่น่าสงสัยก็คือว่าในการเดินทางไป พบคุณทักษิณที่ชั้น 14 นั้นน่ะมันต้องมีตัวกลางในการประสานงาน หรือว่าเกิดการประสานงานโดยตรงกับคุณทักษิณชินวัตรแล้วประสานงานได้ยังไง คุณทักษิณชินวัตรสามารถใช้โทรศัพท์ในการพูดคุยได้หรือไม่ ซึ่งนักโทษทั่วไปไม่มีสิทธิ์ใช้โทรศัพท์ ดังนั้นเนี่ยมันมีคำถามเพิ่มเติมมากมายหลังจากที่มีการกล่าวอ้างนะครับ การไปเยี่ยมในฐานะ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติมีรายชื่อแสดงว่า ได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอย่างมากนะครับ
ในกรณีนี้ค่ะก็จะมีการร้องเรียนเรื่องนี้ในวันนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่เราเรียนบอกไปว่า มันจะเกี่ยวพันต่อเนื่องมาหลายคดี ถ้าพิสูจน์ทราบว่าได้ไปเจอคุณ ทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 นั่นแสดงว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ 2 แล้วก็อย่างที่เรียนไปว่า มีการสื่อสารกันได้ยังไงนะครับ
เรื่องด้วยเรื่องนี้ค่ะคุณเสรีพิสุทธิ์เป็นคนออกมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อจำเป็นที่จะต้องเอามาเป็นพยานในเรื่องนี้
ใช่ครับเราวันนี้ก็ยื่นให้ปปช.ได้เรียกคุณเสรีพิสุทธิ์มา สืบมาเป็นพยานนะครับสืบข้อเท็จจริงและเป็นพยานในคดีต่อคดีนี้ด้วยครับ
ถ้าย้อนไปในเรื่องเดิมค่ะเรื่องของการร้องเรียนเรื่องของที่อาจจะปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ให้คุณทักษิณไม่ต้องเข้าไปจำคุกอย่างเงี้ยค่ะมันล่วงเลยมาถึง11 เดือนแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีความคืบหน้าเลยก่อนหน้านี้ทางปปช.เขาได้บอกกรอบระยะเวลาไหมคะ
คือปปช.อธิบายเบื้องต้นในการมายื่นตั้งแต่ 27 มิถุนาปี 66 ว่าจะใช้เวลาในการไต่สวนข้อเท็จจริง 180 วันนะครับ แล้วก็พอครบ 180 วัน คปท.ก็มาติดตามทวงถามอีกนะฮะก็ได้รับการชี้แจงว่าจะขยายเวลาในการไต่สวนข้อเท็จจริงออกมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่
มีความมั่นใจในการทำงานของทางปปช.มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าสังเกตเนี่ยทางคุณเสรีพิสุทธิ์มีการให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณบอกว่าพอถอนฟ้องในเรื่องของหลักร้องเรียน157กับนายกเนี่ยจะมีการมาวิ่งเต้นที่ปปช.ด้วย
ก็เป็นเรื่องที่เราตั้งคำถามอยู่เหมือนกันแสดงว่า กรณีคุณทักษิณพูดกับคุณเสรีพิสุทธิ์ว่าสามารถวิ่งเต้นได้นั่นแสดงว่ามีการแทรกแซงการทำงานของปปช.ได้ นะครับถ้าคุณเสรีพิสุทธิ์ถอนฟ้องจริงแล้วเกิดการถอนฟ้องนั่นแสดงว่าเป็นหลักฐานสำคัญว่าปปช.เองก็ต้องถูกตั้งคำถามจากสังคมเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ข้อเท็จจริงทางสำนวนมันจะบันทึกไว้ในการทำงานของปปช.นะครับเรายังคาดหวังว่าจะมีการไต่สวนอย่างเป็นธรรมต่อเรื่องนี้
แล้วพอเรามายื่นปปช.เรายังมีความมั่นใจอยู่
ก็ยังเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประชาชนต้องฝากความหวังไว้นะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่การตัดสินแต่มันเป็นการฝากข้อเท็จจริงทิ้งไว้ให้กับคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณา นะครับ
เห็นบอกว่าถ้าเกิดในวันนี้เนี่ยไม่ได้ความคืบหน้าหรือว่าไม่ได้คำตอบของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ปปช.ที่น่าพอใจอาจจะยังอยู่ที่นี่ต่อ
ก็ยังต้องหารือกันต่อนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ดูว่าจะมีความคืบหน้าหลังจากที่มีการพูดคุยกันแบบไหนยังไงนะครับถ้าไม่มีความคืบหน้าก็อาจจะมีการหารือกันนะครับเป็นการกดดันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราต้องรอหารือกันต่อ
แนวทางการเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะยังไง
ก็เฉพาะเรื่องนี้ใช่ไหมฮะก็ยังเฝ้าติดตามที่ปปช.จะมากดดันให้เกิดการ ขับเคลื่อนนะครับการเคลื่อนไหวทางคดีให้มากที่สุด นะครับ